สำหรับคืนนี้เราจะลากันด้วยภาพบรรยากาศที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับซึ่งขณะนี้กำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนอุณหภูมิสูงถึง 32 องศาเซลเซียสแต่ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่สนใจกับอากาศที่ร้อนขึ้นนะครับต่างพากันออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งและไปเที่ยวในบริเวณที่น้ำพุในเมืองนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับจับประเด็นข่าวร้อนพรุ่งนี้พบกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่